ยังไม่จบครับทุกคนยังมีภาคสองครับ ว่าไงพี่น้องไทยอีสานอยากจะไปเป็นคนลาวหรือเปล่าเพราะว่าคนลาวเขาจะเอาแผ่นดินอีสานสำหรับคนอีสานแล้วแต่ใครจะไป สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องสองฝั่งลาวไทย สวัสดีครับพี่น้องไทยที่อยู่ต่างประเทศสบายดีเด้อพี่น้องลาวที่อยู่ประเทศลาวและก็อยู่ ทุกทุก มุมของโลกใบนี้เนาะอยู่กับข้าพเจ้าบ่าวต้นคนเก่าคนเดิม มื้อนี้เป็นวันที่สี่เมษายนปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ทางนนทบุรีมื้อนี้ทุกคนอากาศร้อนอบอ้าวแดดพอสมควรเนาะร้อนกว่าเมื่อวานนี้ทางบ้านพี่บ้านน้องเด้อากาศร้อนหรือบ่เนาะข้าพเจ้าอัดคลิปอยู่ตอนนี้ก็บ่ายสามโมง ก็ทักทายสบายดีพี่สบายดีน้องอยู่ทางต่างจังหวัดหรือว่าทางบึงกาฬ ทางหลายๆจังหวัดเนาะบ่ว่าบึงกาฬสกลนครทั่วทุกประเทศไทยเนาะแล้วก็ทั่วทุกมุมโลกที่เห็นคลิปของข้าพเจ้าอยู่ตอนนี้ ข้าพเจ้าเอาคอมเมนต์นี้มาให้พี่ให้น้องและข้าพเจ้าสิออกมาเว้าเนาะทุกคนเนาะเรื่องราวที่ผ่านมาภายในอาทิตย์หนึ่งกะว่ามันสิจบแล้วก็ยังบ่จบซึ่งมีคนลาวท่านนี้เพิ่นว่าอยากได้แต่แผ่นดินอีสานสำหรับคนอีสานสิไปเป็นคนลาวแล้วสิไปเป็นคนลาวหรือบ่นั่นก็แล้วแต่ แต่บุคคลเนาะที่เพิ่นอยากได้คือแผ่นดินอีสาน เพิ่นเว้าในเมื่ออาณาในเมื่อในอดีต อ่ามีสงครามในเมื่อสงครามยุติ ก็ต้องส่งคืนแผ่นดินให้ประเทศเขาเพิ่นว่าเนาะแต่ให้แต่นาแต่หัวแต่สวน อ่าความกว้างเมตรสองเมตรเขาก็ยังอยากได้คืนเพิ่นว่าเนาะทุกคน เป็น คนอีสานมาช่วยคอมเมนต์หน่อยเนาะข้าพเจ้าบ่ฮู้ดอกว่าแผ่นดินอีสานนี่ เป็นของไผเนาะแต่ข้าพเจ้าได้อ่านประวัติศาสตร์คือประเทศลาวประเทศลาวกับประเทศไทยแต่ก่อนคือเป็น อ่าบ่ได้ปกครองด้วยประเทศเนาะทุกคนปกครองด้วยอาณาเขต อาณาเขต ปกครองด้วยอาณาเขตอาณาเขตสยาม ล้านช้างล้านนาเนาะบ่ได้ฮ้องว่าประเทศลาวประเทศไทยปกครองด้วยอาณาเขต แต่บัดนี้ฝรั่งเศสเข้ามา อ่าควบคุมลาวแล้วก็ แบ่งประเทศแบ่งออกเป็นสองฝ่ายเนาะทุกคนฝ่ายเบื้องนั้นแหละแม่นฝรั่งเศส อ่าปกครอง ฝ่ายนี้แหละสยามปกครองคั่นกันโดยแม่น้ำของเนาะข้าพเจ้าก็บ่อาจรู้ลึกไปกว่าหั้นเนาะทุกคน แต่ว่าข้าพเจ้าสิเว้าในปัจจุบันนี้ปัจจุบันนี้แผ่นดิน อีสานนี่คือเป็นอยู่ในเขตอาณาเขตของประเทศไทย ซึ่งปกครองด้วย ประเทศทุกมื้อนี้ คือเป็นแผ่นดินของอ่าประเทศไทย เนาะ สิ่งที่มันผ่านมาข้าพเจ้าว่าบ่ควรเอามาเว้าเนาะ สิ่งที่มันผ่านมาก็คือผ่านมาเฮาบ่ฮู้เลยว่า เฮาบ่มีไผว่าเกิดทันว่าแผ่นดินตอนนั้นว่าเป็นของผู้ใดไผแบ่งแยกเฮาบ่ฮู้เกิดทันเฮามีแต่ประวัติศาสตร์ให้อ่านให้ ศึกษา บ่มีไผเกิดทันเพราะว่ามันหลายร้อยปีมาแล้วทุกคนเนาะข้าพเจ้านี่จักอยู่ไสเลยตอนนั้น แต่ว่าเอาตอนนี้ก่อนเนาะเอาตอนนี้ก่อน คือว่า ข้าพเจ้าขอฮ้องเลยว่าอย่าคอมเมนต์แบบนี้เนาะอย่าคอมเมนต์ให้สองชาติแตกแยก มันเป็นไปบ่ได้ เนาะมันเป็นไปบ่ได้ดอก ประชากรลาวมีเจ็ดล้านคน คนอีสานมีสิบเอ็ดล้านคนเนาะถ้าอยากได้จริงก็มาเอาคนอีสานเพิ่นบอกถ้าแน่จริงก็มาเอาเนาะถามว่ามันยังบ่แล้วถามมันยังบ่เลิก คอมเมนต์ออกมา มันสื่อให้เห็นถึงว่าเฮานี่ บ่มีการศึกษามากพอเนาะสิ่งที่มันเป็นไปบ่ได้ก็คอมเมนต์ให้ แตกแยกคอมเมนต์ให้คนสองชาติฮักแพงกัน ดีกว่า คอมเมนต์ในเชิงสร้างสรรค์ คอมเมนต์ให้สองประเทศฮักกันแล้วก็พัฒนา ประเทศให้เจริญเจริญเคียงคู่กันไปดีกว่าข้าพเจ้าดีกว่าสิคอมเมนต์แบบนี้สร้างความแตกแยก แตกแยก เนาะ ย้ำเด้อถึงทุกคนย้ำเนาะประชาชนลาวก็บ่ได้คิดแบบคนนี้ดอกเนาะทุกคนบ่ได้คิดแบบนี้คิดแต่ว่าเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องการชีวิตการเป็นอยู่คือข้าพเจ้าเนี่ยข้าพเจ้าบ่ได้คิดเลยในหัวข้าพเจ้าเลยว่าสิเอาแผ่นดินอีสงอีสานอยากได้แผ่นดินฮึข้าพเจ้าจะคิดแต่ว่าเอออยากมีอนาคตที่ดีอยาก ร่ำรวยอยากให้ครอบครัวมีอยู่มีกินอยากให้พ่อแม่อยู่ดีมีสุขอยากให้อนาคตข้างหน้าบ่ตกอับอยากให้อนาคตข้างหน้าที่สดใสไปหลายกว่าข้าพเจ้าบ่ได้คิดเลยว่าอยากได้แผ่นดินอีสานคือคนนี้เนาะ คนลาวหลายๆคนเนาะย้ำคนลาวหลายๆคนพี่น้องไทยกับเพิ่นอาจสิบ่เหมารวมดอกว่าคนลาวหลายๆคนสิคิดแบบคนนี้คนลาวหลายๆคนก็ เขาคิดแต่เรื่องปากเรื่องท้อง เรื่องฮักเรื่องแพงกัน คนลาวหลายๆคนก็มีประโยชน์ได้ผลประโยชน์จากประเทศไทยเนื่องจากว่าลูกหลานเขาเจ้ามาทำงานในประเทศไทยมีผลประโยชน์มหาศาลส่งเงินให้พ่อให้แม่เขามีอยู่มีกิน ให้เขามีอนาคตที่ดีให้มีบ้านมีเฮือนมีที่ดินก็เพราะประเทศไทย คนลาว เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บ่ได้คิดเลยว่าอยากเอาแผ่นดินอีสงอีสานเพราะว่า ตั้งแต่หลายร้อยปีมาแล้ว เขาบ่ฮู้ดอกว่าแผ่นดินของผู้ใดเนาะ ข้าพเจ้าขอฮ้องเลยเนาะขอฮ้องคนลาวที่คิดแบบผู้ชายคนนี้เนาะอย่าคิดให้สังคมเฮาแตกแยกอย่าคิดให้สองประเทศเฮาแบบว่า บาดหมางกันเลยเพราะว่า ลาวกับไทยเนี่ยเฮาก็ช่วยเหลือกันมาตลอดช่วยเหลือกันมาตลอดประเทศไทยเพิ่นช่วยเหลือประเทศลาวมาตลอดบ่ว่าภัยพิบัติน้ำท่วมเขื่อนแตกสิ่งที่ คนที่ไปช่วยคนแรกก็คือประเทศไทยเนาะยื่นมือเข้าไปช่วยประเทศแรกบ่ว่าเขื่อนแตกหรือว่าภัยพิบัติน้ำท่วม เฮา สร้างความสามัคคีสร้างความฮักแพงดีกว่า อ๋อคือคลิปข้าพเจ้าหลายๆที่ผ่านมาครับก็มีคนไทยหลายๆคนเพิ่นว่า เขามาคอมเมนต์เพิ่นว่าอยากได้ก็มาเอาเนาะเพิ่นสิแบ่งให้ สิเอาจักสอบ สิเอาจักอ่ากระทังสิเอาจักเม็ด เพิ่นสิแบ่งให้เจ็ดสิบ อ่าเลิก หนึ่งร้อยห้า หนึ่งร้อยห้าสิบยาวสองเมตรเนาะเพิ่นสิแบ่งให้ถ่ายสิเอาเอาแท้ เนาะข้าพเจ้าว่าคนแบบนี้คนที่บ่เคยมาแบบว่า คนที่บ่ได้มองเห็นผลประโยชน์ของจากประเทศไทยเนาะสิ่งที่เฮากินอยู่ทุกมื้อนี้เนาะอยู่ในครอบครัวอยู่ในบ้านของเฮาล้วนแต่ของประเทศไทย เฮาเอาตัวเองให้รอดก่อนบ่ตัวเองให้รอดก่อนว่าเฮาเฮากลุ่มตัวเองก่อนใช้สินค้าของเฮาเองก่อน อันนี้เฮายังแบบว่า ยังกินสินค้าของคนอื่นถือว่าศักยภาพของเฮายังบ่เพียงพอที่ อ่าสิไปต่อสู้เอา อ่าประเทศนั้นประเทศนี้เป็นของตัวเอง แต่ขนาดเครื่องใช้ของซอยในครอบครัวเฮายังบ่บ่มีความสามารถสร้างขึ้นมาเองได้แล้ว ย้ำเด้อพี่น้องไทยเด้อย้ำเนาะอ่าคนลาว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็บ่ได้คิดแบบ บ่ได้คิดแบบนี้ทุกคน ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องไทยหลายๆคนเพิ่นสิแยกแยะออกอยู่แล้วเพิ่นเพราะเพิ่นมีการศึกษาและเพิ่นมี อ่า เรียนสูงเนาะทุกคนเพิ่นแยกแยะออกว่าเออคนลาวคนลาวหลายๆคนก็บ่ได้คิดแบบนี้แต่ว่ามีมีคนคนหนึ่งแบบนี้แหละทุกคนเนาะในประเทศประเทศหนึ่งมันสิมีคนแบบนี้อยู่อยู่ทุกประเทศเนาะ บ่ว่าแต่ประเทศใด สิมีคนแบบนี้เนาะคนเฮามันบ่มีคนดีแล้วก็บ่มีคนคิดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดอกมันต้องมีหนึ่งจุดหรือว่า สองจุดเปอร์เซ็นต์ ที่คิดแบบนี้คิดแตกแยกคิดแบบว่าสร้างความปั่นป่วนให้ อ่าทั้งสองประเทศนี้ เบิ่งหน้ากันบ่ติด เฮ็ดให้สองประเทศนี้บ่มีความ อ่ามั่นคงต่อกัน บ่มีความสามัคคีกัน ข้าพเจ้าอยากขอร้องเนาะคนลาวหลายๆคนหั่นแหละที่ อยากเม้น หยังแหละเม้นเนาะก็เม้นหยังก็ ให้คิดดีๆก่อนว่ามันสิมีผลตอบแทนมันสิมีผลเสียหายหยังต่อคนลาวเนาะ ถึงว่าบ่ได้ต่อเจ้าของเองก็ต่อคนลาวหลายๆคนต่อประเทศชาติของเฮามันสิมีผลหยังคนไทยเขาสิเบิ่งเฮาจั่งใดเขาสิเบิ่งเฮาว่ามีความเครียดแค้นมีอคติจมอยู่กับอดีต ในเมื่อเจ้าจมอยู่กับอดีตและมื้อใดเจ้าสิเห็นอนาคตจักเทื่อ ในเมื่อเจ้าอยู่ในศูนย์และมื้อใดเจ้าสิเห็นสิบเห็นเก้าจักเทื่อ ข้าพเจ้าอยากออกมา เว้าแต่เท่านั้นเนาะทุกคน ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องน้อยๆของบ่าวต้น เด้อทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ข้าพเจ้าก็อยากออกมาเว้าแต่เพียงเท่านี้เนาะทุกคนเนาะข้าพเจ้าบ่ได้เจตนาอยากให้สองประเทศนี้ อ่าสร้างการเครียดกันอยากให้สองประเทศนี้ฮักแพงกันแล้วก็มีหยังก็ช่วยเหลือกันไปให้เศรษฐกิจสองประเทศนี้เจริญคู่กันไปเนาะลาวกับไทยเจริญคู่กันไปนี่นี่แหละสิ่งที่ข้าพเจ้าต้องการและก็คนลาว อ่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ต้องการอยากให้ ไทยกับลาวฮักแพงกันแล้วก็พัฒนาเศรษฐกิจมีหยังก็ซอยเหลือซึ่งกันและกันเนาะฮักกันไว้ดีกว่าซังกันไปพี่น้องไปพุ่นกินเสือมาพี่กินช้างเคยเหี่ยวยื้อยองยามแท้ใดสำหรับคลิปนี้ข้าพเจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ